สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ nuplechannel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักรายธาตุค่ะ ให้กับชาวธาตุลมนะ รอบนี้เป็นธาตุแรกเลยค่ะ ได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน หกสี่ มาดูกันว่าช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายนเนี่ยความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้แบบหลักๆเลยคือลัคนาแบบตะวันตกกับราศีหรือว่าวันที่เกิดเนอะใครยังไม่ทราบลัคนาเนี่ยตามลิงก์ไปหาได้เปิ้ลมีวิธีหาลัคนาแบบตะวันตกเอาไว้ให้นะคะ ส่วนใครจะดูตามช่วงวันที่เปิ้ลก็ระบุวันที่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่สำหรับชาวธาตุลมก็ตามมาเช็คก่อนได้ เพราะว่าการแบ่งลัคนาหรือว่าราศีแบบสากลที่เปิ้ลใช้เนี่ยไม่ตรงกับของไทย หวังว่าจะไม่มีใครมาถามอีกเนอะปัจจุบันเนี่ยเปิ้ลยังเห็นมีคนมาคอมเมนต์อยู่เลยว่าแบบแบ่งวันที่แบบไหนคะเป็นโหราศาสตร์ไทยสากลหรือว่าราศีคืออะไรกันแน่ทำไมไม่ตรงกับที่รู้มาอะไรแบบเนี้ยเปิ้ลอธิบายไว้หมดแล้วในคลิปเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่จะไม่ตอบคอมเมนต์ก็แล้วกันสำหรับคนที่มาถามนะเพราะว่า ถามเยอะมากเลยนะอ่ะสำหรับคนที่ดูบ่อยอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าการแบ่งวันที่ของเปิ้ลเป็นแบบไหนเนาะ คลิปนี้เป็นการดูแบบ general reading ดูให้คนหมู่มากมากๆเลยเพราะฉะนั้นอย่าไป take serious ค่ะดูเป็นแนวทางก็แล้วกันลองฟังว่าตรงกับสถานการณ์ความรักของคุณไหมถ้าตรงก็สามารถเอาแนวทางหรือวิธีการไปปรับใช้ได้แต่ถ้าไม่ตรงไม่ต้องซีเรียสค่ะทิ้งเอาไว้เนาะเพราะว่า คลิปนี้พลังงานรวมๆอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ใครที่ต้องตัดสินใจจริงจังจะเลิกไม่เลิกจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ดีแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะพูดทุกครั้งเนาะจะเป็นดูกับเปิ้ลก็ได้หรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้นะเราไม่ได้แบบอยากจะงกเงินนะแต่แค่บอกว่าคลิปเนี่ยมันเป็นภาพรวมเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ดวงคุณถ้าคุณเอาดวงแบบนี้ไปตัดสินใจอะไรแล้วเหมือนตัดสินใจผิดพลาดแล้วเสียใจภายหลังอะเปิ้ลก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะแต่การที่คุณมาดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันเป็นการเฉพาะเจาะจงดวงชะตาของคุณซึ่งมันจะมีความแม่นยำมากกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นดวงของคุณนะคะโอเคช่องของเราแบ่งความรักเป็นสามสถานะเนาะคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเนาะแล้วก็คนความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้อ่ะเข้าเรื่องกันเลยทุกครั้งมันจะใช้ไพ่ยานโลกเนาะเรามาดูกันก่อนว่าพลังงานในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนหกสี่เนี่ยของคนธาตุลมไม่ว่าจะสถานะไหนเลยความรักของคุณเป็นยังไง ไพ่ที่ขึ้นมาว่าบริวารค่ะเป็นไปได้นะว่าคุณอาจจะวุ่นวายอยู่กับบริวารของคุณจนไม่ได้สนใจความรักก็ได้สำหรับคนโสดหรือว่าคุณอาจจะต้องมีบริวารคอยดูแลหรือบริวารเนี่ยมาคอยดูแลคุณคุณอาจจะมีแฟนมีคนรักคนคุยเป็นแบบคนที่อายุเด็กกว่าก็ได้คนที่แบบคอยดูแลประคบประหงมหรือว่าอาจจะต้องจับผิดคุณก็ได้นะเห็นไหมคุณนอนหลับเหมือนแบบยังมองอยู่เลยอะไรเงี้ยมันมองได้สองแง่นะคืออาจจะเหมือนแบบเออพัดวีดูแลเอาใจใส่มากๆแบบเกาะติดสุดๆกับอีกอันนึงคือจับผิดละเหมือนแบบทำให้เราเหมือนกระดุกกระเดี้ยวอะไรไม่ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าไพ่ใบนี้จะไปสอดคล้องกับสถานะความรักของคุณเนี่ยยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ ไพ่คนโสดที่ขึ้นมานะ สามดาบค่ะ Justice นะคะ ห้าถ้วย เก้าถ้วย King ถือดาบนะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นสามถ้วย ก็ต้องบอกว่าดูแล้วมันมีทั้งสามดาบ มีทั้งห้าถ้วยเนาะ เปิ้ลคิดว่าพวกคุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวังมา อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ คุณอาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาเนาะ บางคนถ้าเกิดผ่านมานานแล้ว เปิ้ลก็คิดว่าคุณยังฝังใจอยู่ คุณยังเหมือนแบบยังกลัวอยู่อะ บางทีเราไม่กล้าที่จะมีความรักใหม่ เป็นเพราะว่าเรายังเหมือนแบบยังหลอนความรักเก่าๆ ความผิดหวัง เราจะไม่อยากได้ความไม่ยุติธรรมอีกแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ เหมือนเราจะขึ้นมายืนหยัดด้วยตัวเองว่าโอเคตอนเนี้ยฉันจะต้องมีความสุขด้วยตัวเอง ฉันจะอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมของฉันไปโฟกัสเรื่องการงานก่อนอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ เพราะว่าผิดหวังในเรื่องความรักมาเยอะแล้วเราไม่อยากเจ็บอีก เหมือนขอพักก่อน พักกายพักใจก่อน อยากมีความสุขกับครอบครัว เพื่อนฝูง สังคม ก็มีความสุขดีนี่ ฉันไม่เห็นจำเป็นต้องมีแฟน แบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่แบบไม่ได้สนใจความรักนะ และอีกอันนึงคือ เป็นเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการงานอยู่ สามดาบกับห้าถ้วยในที่เนี้ยถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักเนื่องจากว่าคุณโสดมากๆนะ มันก็หมายถึงคุณอาจจะเหมือนคาดหวังอะไรในเรื่องการงานอะไรต่างๆไว้อะ แล้วมันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ อาจจะยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่เยอะเนาะ มีคิงถือดาบเข้ามา คือมีเรื่องที่ต้องคิด ต้องแก้ปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดก็ได้เนาะ ช่วงนี้มันเหมือนทุกคนก็รัดเข็มขัด ทุกคนก็มีความทุกข์มีอุปสรรคกันทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะฝ่าฟันไปได้เนอะ แต่ว่าคุณจะไม่โฟกัสเรื่องความรักไง พอเรามีอุปสรรคปุ๊บเราแบบ เฮ้ย ฉันเอาเวลาไปกังวลเรื่องอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นความรักก็ยังไม่เอาเนอะ เราก็เหมือนอะคุยคุยได้นะ ไพ่สามถ้วยกับเก้าถ้วยมันไม่ได้แบบว่าเราไม่มีคนคุยเลย ถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้น เพราะว่าคุณเจ็บกับความรักเก่า คุณก็อาจจะเปิดใจคุยค่ะ แต่ว่ามันเหมือนคุยแบบคุยเล่นๆ คุยเป็นเพื่อนไปก่อนอะไรเงี้ย ยังไม่จริงจัง เพราะว่าขอไปโฟกัสในเรื่องการงานก่อน หรือว่าเรื่องแบบอื่นๆที่มีความสำคัญกับชีวิตของคุณก่อนอะไรแบบนี้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีความเจ็บปวดผิดหวังมาเปิ้ลก็คิดว่าคุณอะ ยังไม่อยากได้ คุณอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองละ คุณอยากจะแบบ ไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะไปเจอกับคนที่เป็นแบบเหมือนข้าราชการ เจอกับคนที่แบบปากหนักไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา หรือว่าไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้นะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ มีปัญหาเนาะ หรืออาจจะไปเจอคนที่มีคู่แล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ มีทั้ง Justice แล้วก็เก้าถ้วย เป็นไปได้ว่าไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคนที่แบบรักซ้อนเนอะ คือมีแบบครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะ รักแบบร่วมเพศแบบนี้ก็ได้เช่นกัน คือมันมีอุปสรรคปัญหาค่ะ ความรักมันมีวาไรตี้เนอะ แต่ว่าโอเค โดยธีมของมันคือคนโสดเนี่ย ถ้าคุณผ่านความรักมาหรือคุณมีความรักเล็กๆน้อยๆมาเนี่ย เปิ้ลก็คิดว่าคุณเหมือนอาจจะผ่านความเสียใจมา แล้วเราก็อยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองละ เราก็เหมือนแบบไม่อยากเจ็บปวดเหมือนเดิมละ มันยังมีความหลอนอยู่ เราเป็นคนที่ เขาเรียกนะฝังใจเนาะลืมยากกับเรื่องแบบเรื่องราวเก่าๆอะไรเงี้ยทำให้เราไม่ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักใหม่ก็แล้วกันอืมเป็นกำลังใจให้นะคะเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณผ่านช่วงนี้ไปได้เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินอะไรของคุณก่อนพอมันดีขึ้นอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมจนจิตใจคุณโอเคอ่ะเปิ้ลก็คิดว่าคุณจะกลับมามีความรักใหม่ที่ดีได้นะคะไพ่ Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า religious factor ค่ะแล้วก็ deception เป็นไปได้สูงมากเลยว่าคุณไปเจอความรักที่มันมีอุปสรรคปัญหาไง religious factor อ่ะคือแบบคนที่มีความแตกต่างกับคุณเยอะๆเนี่ยมีไพ่บริวารอาจจะเป็นคนที่จับผิดคุณหรืออาจจะเป็นคนที่อายุต่างกับคุณมากๆไงมันเลยเหมือนมีอุปสรรคปัญหาเยอะหรือว่าแบบ ด้วยความว่าห่างไกลก็ได้นะบางคนต่างชาติต่างภาษาอยู่ไกลกันอะไรเงี้ยมันเลยมีความระแวงค่ะเนี่ยไพ่อันเนี้ยเหมือนเหมือนจ้องตลอดเวลาเนอะเหมือนแบบระแวงจับผิดแล้วมันก็ทำให้ความรักมีอุปสรรคปัญหาแล้วก็มีความผิดหวังเสียใจพอมันอยู่ไกลกันมันก็อาจจะเหมือนนอกลู่นอกทางกันได้อะไรแบบนี้ก็ได้เนอะ deception ขึ้นมาค่ะมันอาจจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเนอะคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีอะไรลับลมคมในอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณเหมือนแบบพอมารู้ความจริงแล้วก็เจ็บปวดแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ความรักของคุณอ่ะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยดีอ่ะสำหรับคนความอามธาตุลมเนาะ คนโสดนะถ้าเกิดคุณผ่านความผิดหวังมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะเปิ้ลคิดว่าสิบห้าวันนี้คุณเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการงานก่อนเพราะว่าดูมีอะไรต้องแก้ไขเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ อยู่กับเพื่อนฝูงสังคมไปก่อนถ้ามีคนคุยสามารถเปิดใจคุยได้นะเพราะมันเป็นไพ่เหมือนแบบโอเคฉันอยากจะมีความสุขก่อนไพ่สามถ้วยเป็นไพ่เหมือนแบบเออการเหมือนเริ่มต้นใหม่เฉลิมฉลองแบบมีความสุขมากขึ้นอะไรแบบนี้กับชีวิตของตัวเองซึ่งก็พอมีความสุขแล้วเปิ้ลก็คิดว่าพอคุณพร้อมจริงๆอ่ะค่อยมีความรักจะดีกว่านะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะเจ็ดเหรียญนะสิบดาบค่ะ The Sun ค่ะ Strength นะคะห้าถ้วยแล้วใต้สำรับเป็นสามดาบไพ่ใกล้เคียงกับคนโสดมากเลยเพราะว่าอะไรคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะจริงๆแล้วก็เหมือนคนโสดถูกไหมแค่ว่าโอเคเราอาจจะมีคนคุยที่แบบเราจริงจังชัดเจนอยากจะพัฒนานะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตกลงร่วมกันอะไรแบบเนี้ยเท่าที่เห็นเหมือนคุณก็เหมือนฉุกคิดอยู่นะมันเหมือนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังประเมินสถานการณ์ว่าที่ผ่านมามันคืออะไรมันมีความสุขหรือมันมีความทุกข์มากกว่ากันแล้วก็มีมีโอกาสสูงค่ะที่คุณจะเหมือนไปเจอความจริงอะไรบางอย่างไพ่ The Sun เป็นไพ่ของการเปิดเผยความจริงก็ได้นะแล้วมันก็ทำให้คุณรู้ความจริงว่าเขาเป็นคนยังไงทำให้คุณเสียอกเสียใจแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยมันมีไพ่ของความผิดหวังมีไพ่ของความเสียใจอยู่พอสมควรเหมือนแบบเราอยู่ๆช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่เราอยากจะเหมือนกลับมาคิดทบทวนแล้วก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ไปคิดเหมือนเราพยายามอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วทำให้เราเหมือนไม่ไม่พยายามมองเรื่องที่ไม่ดีเนาะแต่ในช่วงสิบห้าวันนี้เปิ้ลคิดว่าคุณจะอยู่กับตัวเองคิดทบทวนว่าเออเราจะเจ็บปวดอย่างนี้อีกเหรอแบบในเมื่อถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนแล้วว่าเราไปเจอคนเจ้าชู้หรือคนที่ไม่ไม่พัฒนาความสัมพันธ์สักทีอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเสียอกเสียใจแล้วมานั่งคิดว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ แต่เปิ้ลยังไม่ได้เห็นนะว่าคุณเหมือนสามารถ move on จากความสัมพันธ์นี้ไปได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคนคุย คุณอาจจะยังเจ็บปวด คุณอาจจะยังคิดหาทางออกไม่ได้ว่าจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้ อาจจะจบไปแล้วก็ได้นะคะ อาจจะมีการเหมือนรู้ความจริงแล้วก็หยุดพูดหยุดคุยกันไปละ แต่คุณอาจจะยังคิดถึงเขาอยู่ ยังมีความผิดหวังเสียใจ อบอวลอยู่ในความรู้สึกของคุณแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดคนที่ความรักมีปัญหานะ เออ ไปมองว่าเป็นแบบนี้ คือมันดูมีอุปสรรคค่ะ มันดูเหมือนแบบ อ่า มันมี The Sun ขึ้นมานะ มันเป็นเด็กด้วยเนอะ อาจจะความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะมีปัญหาจากบริวารหรือลูกอะไรแบบนี้ ในความสัมพันธ์ของคุณสองคนแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ทำให้มันแบบมีความเจ็บปวด หรือคุณอาจจะไปส่องไปอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ไปเห็นความจริง รู้ความจริงมาก็ได้ค่ะว่า ว่าความสัมพันธ์นี้ เออ เขา ที่เขาไม่พัฒนากับเราสักที เป็นเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันชัดเจน แล้วคุณก็ได้รู้ความจริงอะไรแบบนี้เนาะ แต่เปิ้ลมองว่า โอเค The Sun ขึ้นมามันเป็นการรู้ความจริงนะ แต่ว่าคุณจะเป็นการรู้ความจริงที่โอเค คุณจะได้หาทางออกแล้วก็เดินหน้ากับตัวเองได้เนาะ แต่เท่าที่ดูอ่ะ มันเหมือนโอเค รู้ความจริง แต่คุณก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาเนาะ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ของการที่แบบ ผิดหวังเสียใจ อะไรแบบเนี้ย ยังแบบยังไม่โอเค เท่าไหร่กับความสัมพันธ์ อันนี้กรณีที่คนไปเจอความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะ ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเหมือนไปรู้ความจริงมาว่าเขาเจ้าชู้ หรือว่าเขาเหมือนอาไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเพราะอะไรอะไรแบบเนี้ย คือเราจะรู้ความจริง ไม่ได้ระบุว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรนะ เออ แต่ว่าเหมือนเราเริ่มคิดทบทวนแล้วมันจะไปต่อได้ไม่ได้ดี อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณยังไม่ได้พังไป ยังไม่ได้จบ ยังไม่ได้เลิกกัน มันก็คิดว่าคุณก็เหมือนยังเจ็บปวดอะ มันยังเหมือนแบบมีความพยายามโยโยไปเย้มานะว่าจะเอายังไงดี คือทรมานนะ เสียใจก็เสียใจ เป็นความสัมพันธ์ที่เปิ้ลคิดว่า toxic นะ คุณทุกข์มากกว่าสุขแน่ๆ ความสัมพันธ์เนี้ย เพราะฉะนั้น มันเลยเหมือนแบบ มันไม่มีความ เขาเรียกเวลาเจอกันอาจจะสุขมากก็ได้ เพราะ The Sun มันอาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่คุณถูกสเปคมากๆ แบบเป็นคนที่ตรงสเปคคุณทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันอยู่ด้วยยาก อืม อาจจะต้องค่อยๆดูดีๆเนาะ อืม คิดว่าน่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหามากกว่านะ มันยัง มันเห็นไพ่ที่มันไม่ค่อยดีเยอะเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันละกัน ให้คุณตัดสินใจได้ ช่วงนี้อาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ นิ่งๆไว้ก่อนค่ะ คิดทบทวนก่อน ไพ่เจ็ด เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการที่อยู่นิ่งๆ คิดทบทวน คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเขาทำดีกับคุณแค่ไหน ไม่ทำดียังไง หรือว่า ค่อยๆ ค่อยๆคิดทบทวนเนาะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะสามารถตัดสินใจอะไรได้จริงจัง ถ้าเกิดคุณต้องเป็นคนตัดสินใจนะ ถ้ามันไม่ได้แบบเรื่องแดงแล้วเขามาบอกเลิกคุณ เพราะว่าเปิ้ลคิดว่าคุณไม่พร้อม อืม อารมณ์มันยังเยอะอยู่นะคะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ ให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ขึ้นมาว่า release your ex ค่ะ แล้วก็ finance and career เนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเหมือนพยายามเหมือนลืมเรื่องราวในเก่าๆ เรื่องราวในอดีตเนาะ คือบางอย่าง ถ้าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้นะ แปลว่าคุณต้องพยายามลืม คุณต้องแบบ อย่าไปจำฝังใจอะ ถ้าเกิดคุณไม่ปลดปล่อยเรื่องราวเก่าๆไปนะ คุณก็จะเหมือนมีความหวาดระแวง แล้วคุณก็จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ดี ทำให้มันเดินหน้าไม่ได้ คือบางทีคุณอาจจะไปจับได้ว่าเขาไปแบบคุยกับคนอื่นนู่นนี่นั่น แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันไป ถ้าเกิดคุณไม่ลืมหรือว่า ปลดปล่อยหรือให้โอกาสหรือให้อภัยเขาเนี่ยนะเปิ้ลก็คิดว่ามันจะทำให้คุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้ยากเพราะมันจะเหมือนอมทุกข์แล้วสุดท้ายมันก็จะไปต่อกันไม่ได้เนาะแต่ถ้าเราให้อภัยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ถ้าเกิดจับได้แล้วก็โอเคเริ่มต้นกันใหม่อะไรแบบเนี้ยมันก็คิดว่ามันมีโอกาสวนเวียนนะไพ่ Strength เป็นไพ่วนเวียนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามัน toxic เกินไปมันไปต่อไม่ได้ละ release ไปเลยค่ะเหมือนปล่อยปล่อยเขาไปเลยเหมือนเราไปเดินหน้าไปเจอความสัมพันธ์ที่มันดีกว่านี้ไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องโฟกัสไปโฟกัสที่การงานการเงินก่อนเพราะอะไร Finance and Career ขึ้นมาค่ะปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเกิดจากหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะเหมือนแบบอาต่างคนต่างยุ่งวุ่นวายในเรื่องการงานก็เลยทำให้เจอกันน้อยลงไม่ค่อยได้มีการสานสัมพันธ์กันมารู้อีกทีนึงก็กลายเป็นว่าเหมือนแบบเออมันห่างๆกันไปละหรือมีปัญหาในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดไม่ใช่เป็นเพราะว่าความห่างเหินจากการที่ต่างคนต่างไปติดขัดเรื่องงานนะพวกคุณก็อาจจะทะเลาะกันขัดแย้งกันด้วยเรื่องหน้าที่การงานก็ได้อาจจะแบบเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานอะไรแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเปิ้ลคิดว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องอยู่นิ่งๆกับตัวเองคิดทบทวนก่อนเนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบด้วยอารมณ์ก็แล้วกัน ต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจนมีมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ The Fool ค่ะเก้าถ้วยนะเจ็ดไม้ um, The Lovers ค่ะ The Moon แล้วก็ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบก็ต้องบอกว่าพอขึ้นมาเป็นของคนมีคู่นะแต่ใบแรกนั้นเป็น The Fool ซึ่งเป็นไพ่ของการอิสระมากๆแปลว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณอะในช่วงเนี้ยหนึ่งถึงสิบห้าอาจจะแบบห่างๆกันก็ได้นะเหมือนแบบต่างคนต่างให้อิสระแก่กันบางคนอยู่บ้านเดียวกันก็เหมือนแบบเออมีแฟนก็เหมือนไม่มีคนข้างนอกอาจจะรู้สึกว่าทำไมล้านลาจังเลยทำไมดูเหมือนแบบไม่มีพันธะเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะต่างคนต่างอยู่อ่ะอาจจะแบบบางคนเป็นแฟนกันล็อกดาวน์ไม่ได้เจอกันก็เลยเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ดูแล้วมันก็ยังมีความสุขดีนะมีเก้าถ้วยมี The Lovers นะแต่ว่ามันเป็นความสุขที่อาจจะยังไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่มันเหมือนมีอิสระต่อกันมากมากเกินกว่าที่จะบอกว่าเป็นคู่กันอะไรแบบนี้เนาะมันอาจจะมีเรื่องหน้าที่การงานที่ต้องต่อสู้หรือว่าอาจจะมีเสน่ห์กันก็ได้ค่ะไม่คุณก็คู่นะอยู่ๆก็จะมีเสน่ห์ในช่วงนี้มีคนเข้ามาก็ได้มี The Lovers แล้วมีเจ็ดไม้แล้วมีเก้าถ้วยมันก็คิดว่าเป็นไปได้ค่ะว่าจะมีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้คุณมีความกังวลกลุ้มใจได้เพราะมันมี The Moon เนาะอืมเหมือนแบบต่างคนต่างอิสระทำไมมันดูห่างๆเหินๆกันดูแบบว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมของตัวเองไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กลมเกลียวกันเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะก็เลยทำให้เหมือนแบบ อืมมันต้องพยายามอ่ะเออไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ของการที่คุณจะต้องพยายาม connect กันหน่อยนะมันถึงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันโอเคถ้าคนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะยังเจอกันดีนู่นนี่นั่นมันก็คิดว่าความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆค่ะคุณอาจจะยังไม่ได้ มองอะไรอนาคตมากมายถ้าเป็นแฟนนะอาจจะยังไม่ได้คิดถึงขั้นว่าจะแต่งงานอะไรก็ไปเรื่อยๆมีความสุขตามอัตภาพไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆดูค่ะถ้ามันชัดเจนเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาอย่างที่บอกเนอะก็จะเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ความพยายามในการที่ ปรับจูนกันหน่อย แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ด้วย อาจจะมีคนอื่นเข้ามา ก็ระวังความเขาเรียกนะ ความน้อยใจ อารมณ์ระแวงหึงหวงอะไรแบบนี้ไว้ด้วย ก็ละกัน ที่เหลือโดยรวมเปิ้ลคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถ้าคนเป็นคู่กันเป็นแฟนกันแบบ แต่งงานแล้วอะไรเงี้ย ก็ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ คิดว่าน่าจะมีความสุขดี แต่ว่านั่นแหละ มีการให้อิสระแก่กันมากๆ ก็ให้ระวังเรื่องเรื่องความมีเสน่ห์ ไม่ก็คุณก็คู่ก็ละกัน แต่ว่าก็อย่าไปหึงหวงกันมากนะคะ เออ แล้วความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ Romance Angel ค่ะ ขึ้นมาว่า codependency นะคะ แล้วก็ give your relationship a chance เนี่ย codependency บางทีเราเหมือนแบบหวาดระแวงเกินไปเนาะ มันไม่ได้ให้อิสระแก่กันใช่ไหม คือคนนึงอยากอิสระมาก อีกคนนึงก็เหมือนแบบทำไมช่วงนี้ไม่สนใจนู่นนี่นั่นจนกลายเป็นความระแวง แล้วมันมีความกังวลมากเกินไปได้นะ The Moon เป็นไพ่ของการที่แบบคิดเยอะคิดมากกังวลมากเกินไปแบบนี้ก็ได้ บางทีอะความกังวลของคุณอาจจะเกิดจากลูกน้องบริวารก็ได้ อาจจะมีคนมาบอกคุณ หรือไม่ก็คุณจับผิดไง เนี่ยมันมีความหวาดระแวงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีด้วยเหมือนกันเนาะ Give your relationship a chance ค่ะ คือพยายามกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าดูแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันเนิ่มเนิบไปเรื่อยๆ มันเหมือนแบบ มันอาจจะเหมือนต่างคนต่างอยู่นะ เปิ้ลก็อยากให้คุณเหมือนพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกรอบหนึ่ง มันจะกลับมาคืนดีกันได้นะ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นถ้าคุณพยายาม คือบางทีอะความสัมพันธ์ไปเนิบๆใช่ไหม คุณรู้สึกว่ามันคลุมเครือมันไม่ชัดเจน ทำไมมันดูห่างเหิน ในใจอะอยากชัดเจนแต่คุณไม่ได้ action ทำอะไร มันก็จะไม่เห็นผลเนาะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพยายามนิดนึงเพื่อเพื่อกลับมาพูดคุย เพื่อกลับมาเหมือนแบบพยายามสานสัมพันธ์กันใหม่ และความรักของคุณมันจะกลับมาชื่นมื่นกันได้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมเนอะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน หกสี่ ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ